88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น DAIWA PROCASTER SS 8000 นะครับ SS 8000 ตัวนี้ขนาดประมาณน่าจะใกล้ๆสัก30 60 นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณ BG 30 BG 60 นะครับ Made in Japan นะครับ Made in Japan ด้านบนก็มีโลโก้ Daiwa ตัวนี้ไม่มีเบรกนะครับ ไม่มีเบรก ไม่มีเบรก ไม่มีเบรกก็แล้วจะใช้ยังไงใช่ไหมรอกมันเอาไว้อัดอย่างเดียวนะครับผมเปิดหน้ารอกปกติเลย เปิดตีปิดหน้ารอกนะครับ ขึ้นสายใช้งานปกติเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกันตีกลับนะครับ บิดมาเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เปิดก็เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ หมุนไม่มีเสียงนะครับ หมุนเงียบนะครับ แล้วก็ spool มันเป็นเกลียวนะ เวลาถอดนะครับผมนี่มันเป็นเกลียวก็คือถอดออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เวลาใส่คืนก็หมุนเกลียวกลับลงไปนะครับ อันนี้มันก็ผลิตมาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบไม่มีเบรกนะครับ ก็คือเอาไว้อัดอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องการให้ปลามันออกนะครับ ผมตกได้แล้วก็คืออัดเข้าอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องการให้ปลาสู้นะ เป็นรอกชายฝั่งนะครับ หรือว่ารอกเซิร์ฟอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็สภาพก็ยังสวยอยู่ พร้อมใช้งานครับผม